អាទុះអដេល អាតម៉ៃนะ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีแม่ออกបងប្អូនគ្រប់គ្នាด้วย បាទ ก็สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูเจ้า Yanmar เจ้าโลกนะครับ TF 105 LM นะครับ ก็มีอาการเร่งเครื่องเร่งเองนะครับ แต่ไม่ใช่เครื่องหลวมนะครับ อาการนี้ อาการของกาวนาค้างหรือกาวนาสึกนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปแก้ปัญหาให้พี่น้องดูนะครับ แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็แก้ปัญหาแบบประหยัดนะครับ พอใช้ไปก่อน เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนที่เราจะแกะ เดี๋ยวเราลองไปติดเครื่องดูนะครับ ว่าอาการกาวนาค้างมันเป็นยังไงนะพี่น้อง ก็ต่อมาที่ปั๊มเลยครับ แกะปั๊มโซล่านะครับ นี่ ปั๊มโซล่า Yanmar นี่มักเจอบ่อยนะครับ อาการเร่งเครื่องเอง แต่เครื่องไม่หลวม ไม่มีปัญหานะครับ น้ำมันเครื่องไม่กิน ไม่มีอาการใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่จะมีอาการที่เครื่องเร่งเอง เร่งถึงที่สุดนะครับ ไม่มีดับนะครับ ต้องยกวาล์วดับอย่างเดียวนะครับ อาการนี้ ก็วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้พี่น้องไปแกะปั๊มโซล่ามาแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ที่เขาเรียกปั๊มโซล่านะครับ ก็เราจะไปตั้งมาร์กใหม่นะครับ ดูชัดๆ นะครับ เผื่อพี่น้องไปตั้งผิดจังหวะนี่ก็ไปคนละเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวไปแกะจะให้ดูที่เราจะไปตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็ถ้าทางที่ดีก็คือ ถ้าแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับ ก็ทางที่ดีก็คือไปถอดฝาข้าง ไปถอดฝาข้าง ตัวที่ อยู่ในรถนะครับฝาข้างแกนกาวนานะครับ อ้าวกล้องขยับไปตอนไหนแล้วนี่ครับ ก็ ไปซื้อแขนกาวนาเปลี่ยนใหม่ถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก็ ไปดูว่าตรงไหนมันคดหรือว่าตรงไหนมันสึกหรอนะครับเราก็ไปเชื่อมไปเจียไปแต่งนะครับ ถ้าเกิดอาการนี้นะครับ กล่อง เคลื่อนนะครับ ไปแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับ เฟืองฟันหวีตัวนี้นะครับดูไว้นะครับ มันจะมี mark อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ เราไปขยับ ก็หันหน้ามาหาเราแบบนี้นะครับ ก็ดับเครื่องก็มาฝั่งนี้ เร่งเครื่องก็มาฝั่งนี้นะครับ เร่งเครื่องมาฝั่งนี้นะครับดับเครื่องก็มาฝั่งนี้ ทีนี้เราก็จะตั้งไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็มันจะมี mark อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่ เราจะขยับ มาด้านที่ดับเครื่องสัก หนึ่งฟันนะครับ สักหนึ่งฟันหรือสองฟันก็ได้นะครับแล้วแต่ ว่ากาวนามันคดเยอะหรือว่ามันสึกเยอะนะครับ เนี่ยมองเห็นไหมครับเดี๋ยวจะวาด ภาพให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวจะประกอบตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะไปวาดภาพให้ดู ก็ประกอบเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะให้ดูการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ไม่ได้ให้ดูว่าการประกอบด้านไหนด้านไหนนะครับ ถ้าพี่น้องอยากดูการถอดประกอบปั๊มโซล่าก็ เม้นมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวาดให้ดูนะครับ ต่อเลยนะครับ อธิบายแบบนี้นะครับเผื่อพี่น้องจะเข้าใจนะครับ ก็ตัวบนนี้แบบ ประกอบมาแบบเดิมๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็เฟืองฟันหวีนะครับ ตัวนี้ก็ปลอกบังคับลูกปั๊มนะครับ ตัวนี้ ก็เราจะใส่ให้มันตรงกันแบบนี้นะครับ ก็ของเดิมแบบนี้นะครับ ก็ เราจะมาเปลี่ยนเป็น ตัวที่เราขยับเฟืองนะครับ นี่ เฟืองฟันหวีก็ ตรงกลางแบบนี้นะครับ ตัวที่เรามาร์กไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราขยับ เฟืองปลอกบังคับ ปั๊มนะครับ ตัวนี้ขยับมา1ฟันหรือ2ฟันนะครับ อย่าขยับเยอะนะครับ ถ้าขยับเยอะเราจะเร่งเครื่องไม่ได้สูงนะครับ รอบจะไม่สูงมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราขยับเฟืองบังคับปั๊มมาด้านซ้ายฝั่งนี้มันจะไม่ดับเครื่องเลยนะครับ หรือว่า mark ตัวนี้ไม่ตรงแบบนี้นะครับ มันจะดับเครื่องไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ ก็ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ย้ำว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า Yanmar มักเป็นนะครับนี่ ครับ ใครมีอะไรโต้ แย้งมาก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นแนวทางในการ ดัดแปลง นะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะพี่น้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เราก็ประกอบเสร็จเหมือนรูปตัวที่สองนี่นะครับ นี่ ตัวล่างนี้นะครับ ก็จะไปประกอบที่เครื่องเลยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเราจะไปติดเครื่อง ให้พี่น้องดูนะครับ ว่ามัน จะหายไหมนะครับ อาการที่เร่งเครื่อง เองนะครับ ก็ถ้าเราอยู่ตามทุ่งนาหรืออะไรยังไงที่มันเป็นแบบนี้เราก็สามารถแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ ไปแกะแล้วก็แก้ไขแบบ ตามที่คลิปเลยนะครับ ก็บางทีเราอาจจะไปคนเดียวหรือยังไงไปทุ่งนานะ มีประแจสัก เบอร์17เบอร์19แล้วก็เบอร์12นะครับ ก็แกะได้นะครับ ก็ มาบ้านกลับบ้านได้นะครับ Yanmar ชอบเหลือเกินอาการนี้ เร่งเองรอบสูงนะครับ ดับเครื่องไม่ได้ต้องยกวาล์วดับนะครับ ไปพี่น้อง คุยยาวแล้วเดี๋ยวไปประกอบเลยนะครับ ก็ตอนประกอบนี่ก็ ไม่ได้ให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จก็จะสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เพราะว่า รถจอดไว้ในแดดนะครับ กลัวมันแสงมันย้อนนะครับ กลัว มองไม่ถนัดนะครับ ก็ การประกอบก็เคยทำไว้แล้วนะครับ การประกอบปั๊มเข้า ฝาข้างเครื่องยนต์นะครับ Yanmar คูโบต้านี่ก็เหมือนกันหมดนะครับ ก็ใส่ตัวนี้ให้ตรงกับแขนกาวนานะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ทำคลิปหรือการแต่ง พวกแขนกาวนา หรืออะไรยังไงก็จะมาให้พี่น้องดูอีกครั้งนะครับ อาการนี้ ถ้าไม่แต่งไม่อันนี้ก็ซื้อเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ มันแล้วแต่นะครับ บางทีที่เร่งเครื่องแบบนี้ มันไม่ได้เสียแบบนี้ก็มีนะครับ ก็คือเสียแบบว่า อาการเครื่องหลวมมีควันนะครับ กินน้ำมันเครื่องแบบนี้มันก็ไม่ใช่อาการนี้นะครับ แต่มันก็เร่งเครื่อง เองเหมือนกันนะครับ ดังไปแล้วไหมครับพี่น้องนี่ เริ่มดังไปเรื่อยนะครับ <laughs> ไปประกอบเลยพี่น้อง คุยยาวแล้วครับ พันดับ ไหน เดี๋ยวติดเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเดินเบาให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ หายแล้วนะครับ ก็ย้ำเลยนะครับว่าการทำวิธีนี้ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ดับเลยก็ได้ครับ หายแล้วนะครับ นี่กลับบ้านได้นะครับ ไม่ถือว่าเฉพาะหน้านะครับ บางคันนี่ก็แก้ปัญหาให้แบบนี้ไปก่อนนะครับ Yanmar เจอบ่อยนะครับ Yanmar นี่ ก็ลองไปทำดูนะพี่น้องนะ ทำตามอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ